สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับพลอยในช่อง PHLOI.U นะคะ วันนี้เดี๋ยวพลอยจะทำ vlog นะคะหนึ่งวันสำหรับในวันทำงานวันธรรมดาว่าพลอยทำอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายจะมีประชุมนะคะ จะเข้าออฟฟิศนิดนึง แล้วมาดูภารกิจในช่วงเช้ากันตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเช้านะคะ ก็เดี๋ยวพลอยเตรียมชุดนะคะ ไปออกกำลังกายกันค่ะ ออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน มีเทรนเนอร์ส่วนตัวมาคุมด้วย น้องพุธ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวพลอยจะขอ ลงสกินแคร์นะคะที่ใช้อยู่เป็นประจำนะคะ PHLOIPUCHMARY Organic Advanced Balance Serum นะคะ ตัวนี้จะเป็นเซรั่มที่จะช่วยฟื้นฟูผิวที่อ่อนแอนะคะ ให้แข็งแรงขึ้นเอาง่ายๆ เวลาเราออกไปข้างนอกนะคะ เราจะเจอมลภาวะมากมายเลยค่ะทุกคน เป็นตัวสร้างเกราะป้องกันผิวของเรานะคะทำให้ผิวเราแข็งแรงเวลาเจอมลพิษต่างๆนะคะ ก็จะไม่เกิดอาการแพ้อาการผื่นผดผื่นต่างๆนะคะ ก็จะลดลงค่ะ ตอนเช้านะคะพลอยก็จะลงแค่สกินแคร์ตัวเดียวก็คือตัวเซรั่มเลย แล้วก็หลังจากนั้นนะคะพลอยก็จะลงเป็นกันแดดเลยค่ะ กันแดดเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยค่ะ ทุกคนจะต้องทาพลอยจะใช้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ทาลงไปเลยเยอะๆ หลังจากที่เราลงกันแดดแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะขอแต้มคอนซีลเลอร์นิดนึงนะคะ เพื่อเก็บรอยใต้ตาเนาะ แล้วก็รอยสิวต่างๆนะคะ พอจะเน้นบริเวณใต้ตาเฉพาะนะคะ นี่เก็บรอยสิวเล็กน้อยนะคะ ช่วงนี้จะไม่ค่อยได้เป็นสิวแล้วนะคะ ก็จะมีรอยสิวเก่านะคะ ที่ทิ้งไว้ เพราะเซรั่มตัวก่อนหน้าที่พลอยใช้ไปนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นตัวที่ช่วยเสริมสร้างเกราะป้องกันผิวของเราทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้น โอกาสในเรื่องของการเกิดสิวผดผื่นนะคะ ก็จะลดน้อยลงให้สังเกตคือผดผื่นแทบไม่มีเลย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ makeup look ในวันนี้พลอยก็จะแต่งเบามากๆ แล้วก็จะไม่ใช้รองพื้นเลยจะใช้แค่คอนซีลเลอร์นะคะ แล้วก็แป้งพับเท่านั้น และแป้งพับที่พลอยใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้แนนเต้นะคะ ไม่รู้ว่าใครเคยใช้กันไหม คือแบรนด์นี้เขาอยู่มานานแล้วค่ะทุกคน ใช้มาเอาจริงๆหลายสิบตลับแล้วนะ เพราะว่าเขาเผยงานผิวได้ดีมาก ผิวที่มันดูแบบสุขภาพดี เผยผิวดูฉ่ำวาวอะไรอย่างเงี้ย แป้งตัวเนี้ยเขาจะช่วยเสริมทำให้ผิวของเราสวยมากขึ้น แล้วก็ดูสุขภาพดีมากๆเลยค่ะทุกคน ทุกคนดูแบบความเคลอะของเขา เคลอะมาก แล้วคือพับนี่แบบไม่ ไม่ได้ทำความสะอาดเลยอะน่าเกลียดมาก เดี๋ยวพลอยจะขอใช้พับอีกตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าอันนี้ไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยววันนี้พลอยจะใช้พับในการลงผิวนะคะ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มีการลงรองพื้นเนาะ ก็จะเสริมในเรื่องของการปกปิดแล้วก็งานเผยผิวมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะเราจะสร้างงานคิ้วของเรากัน แต่งตากันต่อนะคะ พอจะใช้เป็นตัวนี้ Bobbi Brown ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Eyeshadow แบบเนื้อครีมทุกคน มันจะมีแบบว่า shimmer วิงวิงนะคะ คือทาตัวเดียวก็คือจบออกจากบ้านได้เลย อายไลเนอร์นะคะของ Intuit นะคะ จะลงเป็นสีน้ำตาล พลอยจะลงแค่หางนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใช้มือเกลี่ยเกลี่ยเอา จะไม่ได้ลงทั่วทั้งตานะคะ วิธีนี้นะคะ มันจะทำให้คนที่ตาสั้นนะคะ ดูตาแบบดูเรียวยาวขึ้นนะคะ ปัดแก้มต่อเลยค่ะ พลอยจะใช้เฉดสีประมาณนี้นะคะ ลงไฮไลท์กันต่อนะคะ จะแต้มบริเวณจมูกตรงนี้ ปลายจมูกนะคะ แล้วก็สันจมูกตรงนี้นิดนึง เสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่งหน้าวันนี้แล้วเดี๋ยวพลอยจะขอตัวไปแต่งตัวก่อนนะคะ แล้วเราเดี๋ยวค่อยมาลงปากกันทีหลังค่ะ ตอนนี้นะคะพลอยก็กำลังจะออกเดินทางแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ เดี๋ยวจะระหว่างทางจะอาจจะหาแวะของกินนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยเข้าออฟฟิศกันค่ะ เรามาแวะสตาร์บัคกันนิดนึงนะคะ หาของรองท้องก่อนเข้าออฟฟิศกันหน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้เพื่อนรักมาขับรถให้แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะนั่งเป็นคุณนายอยู่ด้านหลังนะจ๊ะ อันนี้ขอเปลี่ยนกล้องถ่ายจากกล้อง iPhone นะคะ เพราะว่ากล้องใหญ่รู้สึกแสงมืดมากก็เลยขอจาก iPhone ละกัน แล้วถามว่าทำไมต้องใส่หมวกในรถ เพราะว่าเราเปิดซันรูฟเปิดหลังคาไปข้างบนนะคะ แล้วก็อยากได้แสงสวยๆไงเวลาถ่ายก็เลยกลัวปวดหัวด้วยอะไรด้วย เพราะแสงมันส่องมาเต็มแบบเต็มหัวเขาเรียกว่าเต็มกระบาลว่าอย่างนี้ได้ปะเออ มันก็เลยจะทำให้แบบพลอยพลอยจะเป็นแบบภูมิแพ้อากาศใช่ป่ะพอเจออากาศร้อนอากาศเย็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ มึนมึนหัวมาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องป้องกันไว้นะคะ แล้วก็วันนี้ตอนแรกกะจะเป็นแบบ vlog ธรรมดาหนึ่งวันอะไรใช่ป่ะแล้วสรุปคือเมื่อกี้เพิ่งจะได้สตาร์บัคมาแก้วหนึ่งนะคะ ก็เลยคิดไว้ว่าวันนี้เราจะทำภารกิจก็คือจะถ่ายรูปนิดนึงนะคะ เป็นแนว working woman นิดนึงนะคะ แบบจิบชาหลังรถเบาๆ อะไรแบบนี้นะจ๊ะ และตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่ในห้องประชุมแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะขอตัวประชุมก่อน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากประชุมเสร็จนะคะ เรามาเจอกันค่ะ เจ๊เจ๊
ค่ะ
ขอความรู้สึกหลังจากประชุมเสร็จวันนี้
บอกเลยค่ะ หัวบวมมาก <laughs> สมองบวมมาก
สมองบวมแล้ว เราต้องไปกินข้าวกันนะไปเติมพลัง
สมอง ใช่เราจะไปกินเนื้อร่อนนะคะรสดีเด็ดบอกเลยว่าเด็ดจริงๆ
เนื้อร่น
เดี๋ยวพาไปเราจะพาไปไป
ตอนนี้นะคะติดอยู่ที่อังรีดูนังนะคะ ชีวิตคนกรุงเทพนะจ๊ะจะกลับบ้านไวก็ไม่ได้กลับไวค่ะทุกคน ติดอย่างนี้ทุกวัน โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นดีใจดีใจ ดีใจเอามา ดีใจดีใจดีใจ ดีใจดีใจ vlog วันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยถึงบ้านก็ประมาณสองทุ่มกว่าๆพอดีนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ